เรียกว่าเข้ากับบรรยากาศมากๆนะคะเพราะว่าสีขาวนะคะก็แทนความบริสุทธิ์นะคะเหมือนกับพวกเรานะที่ถือสมาธิ ศีลทานเจนะก็ต้องสวมชุดขาวนะคะแล้วก็สีเหลืองก็เป็นสัญลักษณ์ของเจนั่นเองค่ะ ตอนนี้นะเจ้าราชสีห์ทั้งคู่นะกำลังเลี้ยวซ้ายแลขวานะมองหามุมที่เหมาะนะคะที่จะกระโดดขึ้นไปบนภูเขาสูงชันนี้
ครับขอเสียงตบมืออีกสักครั้งนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูลีลาของเจ้าสิงโตเงินและสิงโตทองนะว่าวิธีการขึ้นจะสวยงามแบบไหนนะฮะ สมราคาดีกรีแชมป์ประเทศไทย5สมัยซ้อนหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวเรามาคอยชมกันนะครับ
ใช่แล้วค่ะการันตีความสามารถนะคะกันด้วยแชมป์ถ้วยพระราชทานของสมเด็จพระเทพเลยทีเดียว โอ้ นี่ขอเสียงปรบมือดังๆกันด้วยค่ะโอ้โหลีลาการขึ้นนี่เรียกว่า แม่ได้ใจไปเลยนะคะ
มาดูลีลาเจ้าสิงโตทองลุยโชว์อีกหนึ่งรอบนะตอนนี้
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ดูลีลาครับเจ้าสองตัวนี้ครับว่า
นี่
ขึ้นมาได้ยังไงนะฮะ
จดจดจ้องจ้องอยู่นานนะคะแล้วก็ขึ้นมาจนได้
ดูเจ้าสิงโตกันแล้วทำอะไรเจ้าสิงโตทองอยู่ตอนนี้ นะครับแย่ตูดซ้ายก็หันไปมองแย่ตูดขวาก็ยังหันไปมองอีกที ดูเจ้าลีลาเจ้าสิงโตเงิน เรามาดูกันว่าเจ้าสิงโตทั้งคู่นี้จะมองหาดอกไม้มงคลเจอหรือเปล่านะฮะ เรามาคอยลุ้นคอยเชียร์กันนะว่า ใครจะมองเห็นก่อนนะฮะ
ใช่แล้วค่ะและในวันนี้นะคะเจ้าสิงโตเงินสิงโตทองคู่นี้นะคะก็จะ มาทำภารกิจนะสิงโตคู่ทะยานฟ้าตามล่าหาดอกไม้หมื่นมงคลนั่นเองค่ะ
เจ้าสิงโตเงินก็โยนไปข้างหน้าที่เรียบร้อยครับสิงโตทองก็ตามมาอีกที ไปแล้วตอนนี้ โอ้โหก็โง่ก็ไปมองยังมองไม่เห็น เจ้าสิงโตเงินขอมองอีกทีนึง
ขอเสียงปรบมืออีกสักครั้งค่ะ
เจ้าสิงโตเงินครับ นี่ดูลีลาเจ้าสิงโตเงินนี้ดีพวกเขาจะทำอะไรกันต่อ เฮ้ยโอ้โห ดูลีลาครับการปีนป่ายของเจ้าสิงโตเงิน ลีลาซุกซนนะฮะ
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะคุณผู้ชมค่ะแหมสุดยอดจริงๆ
ผม มองหน้าแล้ว
สมแล้วค่ะสมแล้วนี่
ทำยังไงก็ยังมองไม่เห็นดอกไม้มงคลเลยนะครับเนี่ย แสดงว่ายังขาดสีสันอยู่นะฮะ ทำไงครับ มีต้องการครับ ประดับดอกไม้มงคลนะฮะให้เป็นสีสันนะฮะ ให้เจ้าสิงโตทั้งคู่ที่ได้มองเห็นนะครับ